สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรา 2RS Property อสังหาดีๆสำหรับคุณนะครับ ครับผมวันนี้เราก็มีแปลงที่สวยที่จะนำมา อัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ แปลงนี้อยู่ในจังหวัดสระบุรีนะครับ ที่เราเคยลงรีวิวไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ แปลงนี้มีอยู่ด้วยกันอยู่ 4 แปลงนะครับ แปลงละ 200 ตารางวานะครับ ซึ่งวันนี้เรามาขออัปเดตนะครับ ว่าแปลงนี้ตอนนี้ลูกค้าก็ได้มาเข้ามาดูนะครับ ก็ได้ ถูกใจนะครับ ก็ได้วางมัดจำไปแล้วนะครับ แปลงหนึ่งนะครับ ก็เหลือตอนนี้เหลืออยู่ด้วยกัน 3 แปลงนะครับ ครับ อันนี้บรรยากาศนะครับ ตรงนี้อัปเดตนะครับ ฝั่งตรงข้ามตอนนี้เขาก็ได้ทำเป็นร่องสวนนะครับ ปลูก ผักสวนครัวนะครับ ขายนะครับ บรรยากาศก็ดีเลยครับ ซึ่งจุดเด่นนะครับ แปลงตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับถนนเลียบคลอง13 นะครับ ซึ่งเข้ามาก็เพียง 350 เมตรแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ ตรงแปลงที่ดินก็สามารถมองเห็นวิวเขาด้วยนะครับ เป็นวิวเขาใหญ่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับ ตรงนี้ตอนนี้ก็จะมีหญ้าตรงถนนหน่อยนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามแปลงนะครับ เขาก็มาทำเป็นร่องสวนนะครับ แล้วก็ปลูกผัก สวนครัวนะครับ ก็มาขออัปเดตนะครับว่าตอนนี้ลูกค้าได้มาดูแล้วก็จองแปลงมัดจำไป 1 แปลงนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 3 แปลงนะครับ แปลงขนาด 200 ตารางวานะครับ นี่นะครับ หน้ากว้างติดถนนก็ 23 เมตรนะครับ ส่วนด้านลึกลึกเข้าไปก็ 35 เมตรนะครับ นี่ก็เหมาะสำหรับปลูกบ้านนะครับ ปลูกบ้านพักแล้วก็ที่เหลือก็สามารถทำสวนทำเกษตรได้เลยนะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้นะครับก็สามารถวิ่งไปทะลุยังอนามัยนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นอนามัยนะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นใหญ่เลยนะครับ 8 เมตรด้วยกันนะครับ รถสวนกันได้นะครับ แต่ตอนนี้ หญ้าก็รกอยู่นะครับ ซึ่งทำเลที่ตั้งของเรานะครับ ตรงนี้ก็ จะห่างไฟฟ้าห่างน้ำประปาประมาณ 100 เมตรนะครับ แต่ตรงนี้ด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ตรงนี้ก็ได้มีคนซื้อไปนะครับ ก็ กำลังจะถมที่นะครับ ปลูกบ้านนะครับ เป็นโฮมออฟฟิศนะครับ แล้วก็จะต่อน้ำขยายเขตน้ำไฟเข้ามานะครับ บรรยากาศดีนะครับ ตรงนี้ ทำโคกหนองนาได้เลยครับ นี่ครับบรรยากาศก็สามารถมองเห็นวิวเขานะครับ ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งของเรานะครับ ก็อยู่ใกล้ตลาดนะครับ ไม่ไกลนะครับ ก็ ห่างจากตลาดประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากเซเว่นนะครับ ก็ ห่างจากถนนเลียบคลอง13 ก็ 350 เมตรนะครับ ซึ่งถนนเลียบคลอง13นะครับถ้าเราวิ่งไปออกยังถนนรังสิตนครนายกก็ ระยะทาง20 กิโลเมตรนะครับ ส่วนถ้าเราไปอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะไปยังตลาดหนองแคนะครับก็ห่าง 8.5 กิโลเมตรนะครับ ตรงนั้นก็จะมีวิทยาลัยการอาชีพหนองแคนะครับก็จะห่างจากตรงนี้ก็5 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอหนองแคก็10 กิโลเมตรนะครับ ตรงนั้นก็จะไปยังออกถนนพหลโยธินได้นะครับ นี่ครับแปลงที่ดินถ้ามาจากกรุงเทพนะครับก็ระยะทางก็จะห่าง53 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งแปลงที่ดินตรงนี้นะครับเราก็ขายถูกๆนะครับ200 ตารางวานะครับเราก็ขายเพียง 390,000 บาทแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหลืออยู่3แปลงนะครับถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาดูสถานที่จริงได้เลยนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับชมดูช่องของเรานะครับ เราก็จะพยายามหาแปลงที่ดินดีสวยราคาถูกๆนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ